โอเคมาในที่สุดทั้งตุ้ยในที่สุดท่านเทพแห่งท้องทะเลที่เรานับถือกันมาอย่างเนิ่นนานเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็ถือว่าตั้งแต่ครึ่งปีแล้วตัวเนี้ยในที่สุดเขานั้นเอ่อท่านน่ะได้มีร่างสามที่เรียบร้อย เอ่อใช่ครับดาเซียนเทพแห่งจักรพรรดิ <laughs> โอ้อย่างเท่เลย มา Hello ไงสวัสดีทุกคนผม pa ซึ่งวันนี้อยู่เกม Battle Cat ก็วันนี้จะมาอยู่กับช่วงรีวิวทางด้านของดาเลียซานผมจะเรียกว่าดาเซียนละกันถ้าผมพูดว่าดาเซียนก็เรียกตัวนี้นั่นแหละ เพราะดาเลียซานผมผมอ่านยากอ่ะผมผมอ่านว่าดาเซียนง่ายสุดเลยผมอาเซียนในอาวีมาจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่นั้นนะมาที่ร่างแรกก่อนเลยเนื้อเรื่อง แม่ใช้มาเกือบครึ่งปีเพิ่งจะมาได้พูดมา ดาเซียนในร่างแรกโอ้เขาจะมีชื่อด้วยครับดาเลียซานงูทะเล งูทะเลเหรอ เหมือนยังไงอะ เหมือนปลาตะเพียนบ้านมังกรที่ปกคลุมทะเลภายใต้การเฝ้ามองของพระเจ้าทำลายศัตรูด้วยพลังโจมตีมหาศาล เอ่อนั่นแหละ และการโจมตีระยะไกลสุดน่าเกรงขามครับ มาร่างสอง อืมดาเลียซานเดี๋ยวนะความสามารถอ๋อความสามารถของร่างสองก็คือจะเพิ่มทางด้านของการฟาดฟันมาด้วยเนาะ ดาเลียซานราชาแห่งท้องทะเล เปลี่ยนชื่อจากงูทะเลแล้วเนาะมังกรที่สะสมพลัง อ่าพลังของทะเลคลั่งที่ไม่ลดละทำลายศัตรูด้วยพลังโจมตีพื้นที่ระยะไกลสุดเกรงขามเหมือนเดิม ชะลอพวกลอยและเทพแล้วก็มือสังหารยักษ์ ถือว่าก็โอเคนะ นี่ครับร่างสามโอ้โหอย่างเท่อะ เปลี่ยนจากน้ำทะเลเป็นเพลิงอะ มาดาเซียนเทพแห่งจักรพรรดิ มีพลังเพลิงเผาผลาญจากภูเขาไฟใต้ทะเล อ๋อเออภูเขาไฟใต้ทะเลเออก็เออก็ถือว่าได้อยู่นะ โจมตีดุดันไม่เกรงใจใครจนแบ่งมหาสมุทรออกเป็นสองส่วน มหาสมุทรเป็นสองส่วนได้ด้วยเหรอ หรือเชื่อ โจมตีระยะไกลชะลอลอยและเทพมือสังหารยักษ์ความสามารถที่เขาบอกเพิ่มมานะก็คือทำให้โอกาสที่เราจะติดทางด้านของฟาดฟัน แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีแล้วมั้งโอกาสโอกาสฟาดฟันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็บวกพลังโจมตี แล้วก็บวกความเร็วเคลื่อนที่ถ้าผมจะไม่ผิดมั้งผมอ่ะจำได้เพราะว่าถ้าเรา อัพร่างสามใช่ไหมมันก็จะไม่มีบอกแล้วอ่ะเสียดายจัง อืม ต้องจำต้องจำตั้งแต่ตอนอัพเลยอ่ะ ถ้าอยากอ่าจำความสามารถอ่ะนะ โอเคมาถ้าอย่างนั้นก็มาเริ่มเล่นกันเลยเท่เกินไปครับปาโลด้าครับ แน่นอนว่าดาเลียซานะจะไม่เหมาะไปทีมไหนที่ดีสุดเข้าทีมลอยอีกแล้วครับ ดาดา ตุ้ย ดาดาเซียนเออดาเลียซา เริ่มลิ้นไปทั้งคู่แล้ว ดาเลียซานี่ผมจะไว้ทางด้านของตี้ลอยแล้วกันนะเพราะตี้ลอยนี่จะเป็นพวกแบบสู้แบบพวกตัวอื่นๆได้อยู่ ถ้าไปสู้กับเซตเทพนี่เซตเทพผมจะเป็นพวกแบบเน้นบุกซะมากกว่า โอเคไปเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวมันจะยื้อเวลามาก มาชั้นที่ยี่สิบสองแล้วกันด่านลองตีเราครับในวันนี้ ในด่านนี้นั้นจะมีทางด้านของนกกระเรียนแล้วก็โอ้โหนั่นไง โอ้หลอยบ้านเราไปแล้วดอกหนึ่งครับ เจอรถด่วน โอ้ยังไม่ทันได้พูดเลยตานี้จะมีทางด้านของนกกระเรียนแล้วก็มีเจ้านินจาโฮคาเงะ เออ ดีมากชิปเป่งแล้วเปิดก่อนนะ ผมก็เปิดก่อนเร็วพ้น ชิปเป่งแล้วไงอ่ะนี่ตรงที่พื้นที่เดียว มาครับเราจะเอาทางด้านของใครก่อนเด ปลาหมึกผมอึดได้นานอยู่แล้ว อ่า เอาเป็นแคทลี่ก่อนแล้วกัน เพราะผมต้องการโจมตีพื้นที่ครับ มา ได้เยอะแคทลี่โหมก็นำทั้งทูเออได้แล้วดาเซียนมาเลยอู้ มาครับตกกระเลก็มาอย่างเรื่อยๆไม่หยุดหย่อนส่วนฝั่งเรานั้นมีแคทลี่และระเบิดอู้ฟาดฟันครับโชคดีนะเนี่ยเริ่มมาโจมตีครั้งแรกก็ฟาดฟันแล้ววินดี้มา อยากได้วินดี้ร่างสามก็ใช้ได้อยู่นะ อืมชุ่มฉ่ำผมบอกไว้ก่อนว่านินจานี่เป็นตัวธาตุลอยนะ ถ้าบอกอะไรธาตุนี่ผมอันนั้นเลยนะ เชื่อไหม ตอนที่ผมสู้กับไอ้เก็บร่างไอ้ตัวของนินจาเนี่ยผมคิดว่ามันคือไร้ธาตุแล้วผมเอาทีมไร้ธาตุทั้งหมดอะไปสู้กับมันแล้วผมก็สงสัย ว่าทำไมมันมันไม่ติดสถานะอะไรเลยอะ แล้วว่าทุกคนต้องเคยเป็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแหละ มันเป็นอะไรที่มาก โอ้โห สู้กับไอ้ตัวเนี่ยผมนึกว่าไร้ธาตุไง โอ้เดือดนะแล้วแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมด่านนั้นน่ะเป็นด่านที่ยากมากเลยตอนนั้นผมยังไม่มีพวกแบบดาร์กองอาจหรือว่าอะไรผมมีแต่มังกรเนี่ย กาดิโอสอะเออผมเอากาดิโอสอะไปนั่นเลยอะแบบยื้อไว้แบบให้กาดิโอสเป็นตัว damage แล้วตัวผลักไง แล้วประเด็นคือใช่ครับผมโดนไอ้ตัวนั้นน่ะซอยเนี่ยเนี่ยมันโจมตีซอยทีเนี่ยเออ ผมนั่นแหละ แตกยกตี้ครับแล้วผมเพิ่งรู้ประมาณแล้วแล้วผมคือเล่นไปสามสี่รอบแล้วผมไม่ได้อ่านข้อมูลบอสเลย แล้วผ่านไปสามสี่รอบแล้วผมเพิ่งมาอ่านแล้วรู้ว่ามันเป็นรอยไง เออ เหี้ยจริงเลยกระดาษนี้ โอเคพูดซะจนจบด่านเลยเนี่ย เราจะมารีวิวดาเซียแล้วทำไมเราต้องมารีวิวไอ้แมวที่ โดนผมโดนมันฆ่าเนี่ยอะไรเนี่ยชีวิต บายเราจะเอาจริงกระดานต่อไปดีกว่าถ้าอย่างนั้นชั้นที่ยี่สิบหกลุย อ่าสดชื่นเหลือเกินมาในด่านนี้นั้นเราจะเจอเทพยกตี้ผมก็เลยเปลี่ยนเซตเอาเทพตี้เอ่อเทพเอ่อเซตตี้แหละ เซตเอ่อตี้เทพเออนั่นแหละสมองเริ่มไปหมดแล้วเมื่อกี้เล่าซะจนเพลินเหลือเกินมาครับตอนนี้นั้นเราแค่รอดาเซียนอีกนิดเดียวเพราะด่านนี้นั้น เอ่อผมต้องการให้ดาเซียนไปก่อนเพราะดาเซียนเดินช้ามากถึงว่า อืมทุกคนคิดว่าไงระหว่างร่างสองกับร่างสามถ้าคนเคยมีนะ คือร่างสามที่เขาบอกมาก็คือเขาจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ให้ใช่ไหมแต่ผมก็ว่ามันช้าเหมือนเดิมอ่ะ อืมใช่ แต่ก็ไวขึ้นแหละนิดนึงอะมั้ง เออ ชุ่มฉ่ำไป ดาเซียนจะมีหน้าที่ทางด้านของการชะลอครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยร่างสองอ่ะ ร่างสองก็ชะลอร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วร่างสามจะขนาดไหน ชุ่มฉ่ำไปดอกหนึ่งน้องคาริเซ่มาแล้วก็ชะลอเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น ไป sniper น้องคาริเซ่ปรับเข้าไปดาเซียนชะลอครับเจมา บามูเราจะยังไม่ออกตอนนี้ครับเราต้องปล่อยให้พื้นที่ข้างๆนั้นเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ตัวม้าให้ได้ครับ มา ยิงเข้าไป knockback ทั้งทีมครับมาเจลิลิน ซับคิวบัส อ่านถูกใช่ไหมไม่ใช่ลิลินสิ ผมไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะเออโอเคจบเลยเรื่องง่ายได้เหลือเกิน เออชื่ออะไรอะ แมวซับคิวบัสราชินีผมก็ไม่รู้กันเจลิลินอีกคนนึงเนาะถ้าเป็นลิลินก็อยากได้เหมือนกันนะเนี่ย เออนั่นแหละมาดาเซียนครับชุ่มฉ่ำไปดอกหนึ่งได้ชุ่มไหมไม่ได้ชุ่มครับแต่ก็ชุ่มไม่โดนชี ไม่ได้ชุ่มฉ่ำชีวาสิร้อนแรงดังเพลิงผลาญครับปาดไปน้องคาริเซ่แล้วก็บรีมซะ ชุ่มฉ่ำเอาร้อนเพลิงผลาญสิ มา จบกันอย่างง่ายดาย ชั้นที่สามสิบเอ็ดลุย เอาละนะครับผมนะในชั้นที่สามสิบเอ็ดนี้จะมีทางด้านของพวกคลั่งอยู่ทั้งหมดสองตัวก็คืองัวคลั่งแล้วก็ เหมียว ใช่แค่นั้นแหละ และแน่นอนว่าที่ผมพาดาเซียนมานั้นเพราะว่าความสวยงามล้วนๆครับไม่เน้นสถานะเน้น ความสวยงามของ map ถือว่าเข้าอยู่นะ map พื้นหลังดำๆคู่กับ ความร้อนแรงของเพลิงแน่นอนว่าด่านนี้จะง่ายสักหน่อยผมจะเลย จะไม่ได้อะไรมากไปฮานิวานไป ฮานิวานนี่ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับการสู้กับพวกตัวไร้ธาตุครับ ถึงแม้ เอช พี จะน้อยครับแต่ว่าจำนวนด้วยจำนวนทางด้านของค่าจำนวนถ้าเป็นอีกฝ่ายที่ตีเดี่ยวด้วย ถือว่าอันเลยอ่ะ ต้องกว่าจะซอยเสร็จก็คงอีกนานอ่ะยกเว้นนะจากว่าตัวที่เป็นพื้นที่หรือไม่ก็ติดสาบหรือติดคลื่นอะไรนั้นก็จะแพ้ มาครับอืมพี่แมวเต่าเขียวมาแคนแคนมาไปเก็บตังค์จากเจ้างัวก่อนครับเพราะว่าเจ้าแมวผมไม่สามารถคิวได้แน่ และผมพาไทเปมาด้วยนั้นก็เพราะว่าไทเปมีความสามารถหลบยังไงล่ะหลบถึงอกเออผมอัพตันเลยไทเปไม่รู้ทำไมเห็นไหม หลบครับในฐานะตอนที่หลบเขาจะเป็นเธอจะเป็นอมตะจากพวกท่าที่หลบครับ ฟันไปเออไทเปก็หลบอย่างงดงามครับแล้วดาเซียนว่าไหร่จะได้ออกงั้นเหรอ เออเราผมมีตังค์ก่อนแล้วกันแล้วค่อยออกกันนะ อืมเอาละครับตอนนี้คลื่นไปดอกหนึ่งดาเซียนต้องมาแล้วไหมจังหวะอย่างนี้เออมาชุ่มฉ่ำขอแบบฟาดฟันเถื่อนๆหน่อยไม่ติดไว้แม่รถไฟไป ได้คิวด้วยนะประเด็นอะมา ไม่นะ หยุดจะทำอย่างนี้โอ้โหเออเป๊ะครับจังหวะเมื่อกี้ถึงดาเซียนจะ ดีแล้วที่ดาเซียนตีไกลอ่ะแต่ว่าข้อเสียคือจะโดนพวกตัวล้วงง่ายหน่อย เพราะงี้ทีมผมก็เลยมีตัวกันเยอะสักหน่อยครับ เออให้ดาเซียนได้ตีด้วย อันนี้คือแบบเพื่อไว้แบบทีมนี้คือแบบเพื่อให้นั่นเลยนะเทพเอ่อกาดิโอสเลยนะ แนวป้องกันที่ดีที่สุดครับ จริงๆยังขาดแมวกำแพงข้างอยู่นะดังอาดมา ดาเซียนชุ่มฉ่ำติดฟาดฟันไปด้วยไงโอ้โหเป็นไงระเบิดไป อ่าฮะลีปืนลีโอผมจะไม่อยากใช้สักหน่อยก็แล้วกันนะ ไม่ก็อยากใช้อ่ะมันขัดจังหวะเวลาทีมผมตีอ่ะผมต้องปล่อยตอนเที่ยงทีมมาตีครบหมดแล้วครับไม่มันจะต้องรีนานอีกแน่อ่าครบแล้วลีโอไปได้เอ้ยดาร์กอาจเกือบเมื่อกี้ ดีนะดาร์กอาจตีก่อนเออชุ่มฉ่ำกันไป อืม อ่าไหนดูซิเจ้าแมวก็ยังไม่ตายครับในตอนนี้เอ้าตายแล้วเหรอ เฮ้ยไปแล้วโอเคสวยงาม เหลือแค่งัวคลั่ง ทั้งนั้นเลย ผมยังสงสัยอยู่ดีด่านงัวด่านงัวก็เออมันก็มากันเพียบเลยแหละตอนที่สู้บอสอะ ชุ่มฉ่ำปานไม่ติดฟาดฟันครับ มา เสียดายฮะไม่มีน่าจะในอนาคตมั่งอาจจะมีอันอ่าอัพค่าพรสวรรค์ของดาเซียนมาก็ได้เพราะดาเซียนเนี่ยเป็นตัวที่ผมใช้ก็แทบครึ่งปีเลยด่านไหนมีรอยกับเทพแบบผมใช้ทุกด่านเลย มันมันเป็นตัวที่ดีมากนะชะลอร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะร่างสองอ่ะร่างสามคือ ก็ว่านะเพิ่มโอกาสทำให้เอ่อเพิ่มส่วนใหญ่จะเป็นการ buff พวกแบบพื้นพื้นเอ่อความเร็วการเดินแล้วก็พวก โอกาสติดฟาดฟัน ก็อาจจะเพิ่ม damage ได้จากการฟาดฟันนี่นะแล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่เพราะดาเซียนแค่โดนคลื่นกระแทกจากบอสออกมาเนี่ย ก็บินแล้วแล้วจบบ้านกันแล้วครับจังหวะนี้ดาเซียนยังชุ่มฉ่ำเหมือนเคย อีทุกคนดูนะ <laughs> ทุกคนดู อิฐสามร้อยสามสิบหกก้อน ทุกคนลองนึกภาพว่าผมจะพาไปสร้างบ้านได้กี่หลัง อิฐสามร้อยสี่สิบหกก้อน สร้างบ้านกี่หลังเนี่ย ดีนะไม่รวมจะฉาบปูนมาขออีกสักด่านหนึ่งแล้วกันชั้นที่สามสิบสองเลยค่ะ เออในด่านนี้จะมีทางด้านของแมวกำแพงกวางแล้วก็กระรอกเดินได้ครับ มีกระรอกบินได้ผมก็อยากรู้นะชนเออที่เป็นกดไม่ติดโอ้โอ้งานงอกแล้วกดไม่ติดโอ้ my goodness guys man บราแล้วไม่ได้ กดผิดตามหลักผมมาต้องกดแมวรถไฟก่อนแล้วก็กดแมวอันนั้นแมวคิดตันแล้วเมื่อกี้นิ้วมันกดไม่ติดไง โอ้โหสุดยอดแล้วครับงานนี้จังหวะตอนแรกแบบสำคัญที่สุดแล้วครับเพราะทีมผมอาจจะเน้นพวกตัว Uber ไง มันก็เลยจะผมอยากเน้น Uber เอ่อ damage จากพวก Uber ผมก็เลยนะและตอนนี้มันถึงหน้าบ้านผมแล้วไง ชิปเป่งแล้วโอ้โอ้เอาเสียงได้อย่างได้อยู่ชนไป ตัวแรกที่ผมต้องปล่อยก็คือทางด้านของจักรพรรดิด้วงกาดิโอสครับ จะได้ทางด้านของการ knockback knockback มา แมวคริสตัลจะ knockback เดี่ยวไงแล้วผมต้องการ knockback จากพื้นที่แล้วการลอกมันมาขัดจังหวะโอ้ชิบเป่งแล้วงานนี้ ลีโอไป เคลียร์ก่อนครับเคลียร์กระลอกกระลอกนี้รำคาญเลย มาถ้ากับจักรพรรดิด้วงผมตีโดนแล้วก็จะ knockback ทั้งเออนั่นแหละ ไปยังได้อยู่ เออผมว่าโอ้งานงอกเลย ไอ้ย่า อ่ะดังอาจมา เออมาได้สวยจังหวะแต่ดังอาจอยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นอยู่นั่นโอเคบัมไปดอกหนึ่ง <laughs> เป็นไงล่ะเออ คลื่นกระแทก knockback ไป นักอาจผมยังโอเคอยู่แล้วก็ลอกมาครับระยะโจมตีแบบนี้โดน อ่า มาไทเปมา อืมกระแทกไป ผมบอกแล้วครับจักรพรรดิด้วงกาดิโอเป็นตัวที่แบบรับแนวหน้าไม่ใช่สิคอยดันเลนให้ดีที่สุดแล้วสำหรับการสู้กับพวกคลั่งครับ ถ้าไม่มีจักรพรรดิด้วงอ่ะผมบอกเลยสู้กับพวกคลั่งถือว่ายากเลยนะยกเว้นไอ้ตัวนกนั่นมาเป็นรอยเอาตัวสู้ๆลอยมาได้ง่ายกว่าเยอะมาครับแล้วตอนนี้ดาเส้นท้องทะเลผมเปิดแล้วไง มาชะลอไปครับโอ้โนการลอกขัดจังหวะเก่งชิบเป่งเลย มา ยังได้กันอยู่เนาะโอเคไปแม่รถไฟอืมขึ้นกระแทก มา เออดาเซียก็ชุ่มฉ่ำจากระยะไกลไปครับอืมเพลิงผาจากท้องทะเล มาแล้วดังอาจผมอยู่ไหมเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยดังอาจผมหาย แล้วไม่ได้ของปลอมเมื่อไม่ใช่โม เออเป็นหวัด ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมสูดจมูกหลายรอบก็ขออภัยด้วยจริงรู้สึกเป็นหวัดอาการเริ่มออกแล้ว ไม่รู้ทำไมตอนเช้าทุกทีเลยหวัดมันจะลงอ่ะ ผมรู้ทุกคนก็น่าเคยเป็นแหละยิ่งช่วงนี้อยู่ด้วยก็รักษาสุขภาพกันไว้ด้วยล่ะมาชุ่มฉ่ำกันดอกหนึ่งเออขวางกระโดดไปดิ ไม่ติดอันนั้นเลยฮะ ไม่ผมอยากให้ค่าพรสวรรค์ของดาเซียนมาไวๆเหลือเกินเพราะว่าดาเซียนเป็นอีกตัวนึงที่ผมใช้ก็บ่อยเลยนะ เราสู้พวกลอยกับพวกเทพอ่ะ อยากให้มาไวๆแต่ของคาน่านี่รู้สึกว่าจะมาละเดี๋ยวค่อยรีวิวแล้วกันถ้าหาศิลาเบมอสให้เจอ เออ ใช่นั่นแหละ เออชุ่มฉ่ำกันไป ตอนนี้จะนานทักหน่อยนะเพราะว่าเราต้องสู้กับไอ้พวกแท้งสองตัวนี้แล้วมันจันไรมากเลย แม่มผมใช้เวลาเกือบห้านาทีกับด่านเนี้ยตอนไม่มีดาของอาจนะหรือว่าสิบนาทีอะ ไม่รู้อะนานจนลืมเลย ชนะ ขนนกร้อยยี่สิบอัน จริงๆคือช่วงนี้ผมไม่ได้อัพพวกแบบฐานทัพเลยมันก็เลยจะมีเยอะสักหน่อยนะ <laughs> แต่ผมยังคาใจอยู่เรื่องหนึ่งตอนที่ผมมีขนนกอยู่ประมาณอ่าสองอันใช่ไหมราวๆสองสามอันนะผมเอาไปอัพฐานหมดอิฐผมเหลือก็สองร้อยกว่าก้อนนะ ให้ตายเถอะอิฐพาไปสร้างบ้านหรือไงอะ โอเคมา ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปวิดีโอนี้คลิปวิดีโอนี้ผมอาจทุกคนอาจจะได้ยินเสียงผมแบบว่าสูดจมูกเจอสักหน่อยนะ เออไม่ไหวแล้วหวัดไม่ได้ มันอาการมัน <laughs> อย่างว่าตอนเช้าผมจะแพ้ผมแพ้อากาศหนาวส่วนใหญ่ แต่ก็รักในโอกาสรักในอากาศหนาวเหมือนกัน ลิ้นเริ่มพันนะนั่นแหละ คือร่างกายผมจะเป็นพวกแบบขี้พวกเอ่อขี้ร้อนไงมันก็เลยจะแบบชอบอากาศหนาวแล้วทุกเช้าผมจะเป็นหวัดทุกทีเลยไม่รู้ทำไม ไม่เป็นหวัดก็ปวดท้อง มาส่วนตู้อัปเดตของวันนี้ก็จะมีทางด้านของนะนะ พวกลมพล อย่างเท่เลย ผมอยากได้ตัวเนี้ยทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ได้นะ ตรงกลางอ่ะ อย่างเท่เลยตอนไอ้ตอนตรงอ่าตรงกลางฝั่งขวาอย่างเท่ส่วนฝั่งซ้ายก็สวยเลอล่าเลอค่ามาก แล้วก็รู้สึกว่าทางด้านของอ่าตู้ของอ่าดุรณีใช่ไหมดุรณีปีศาจอ่ะ จะอัปเดตเอ่อรูปปกหน้าตู้แล้วฮะ เมื่อก่อนคือเราจะเห็นพวกอ่าเราฮาเร็มอ่าเรียงเรียงแบบนี้แหละ แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่มี อ่าตัวหนังสือตรงกลางแบบนี้เนาะเอออัปเดตมาก็ถือว่าโอเคหน้าปกสวยขึ้นเยอะเลย มา แถมภาพข้างหลังก็สวยนะบอกไว้ก่อน แล้วก็อีกตู้หนึ่งที่อัปเดตในวันนี้ก็คงจะเป็นเซตของมังกรแหละเนาะ มา มังกรรู้สึกว่า โอ้โห ไลเดนผมก็มีแล้วเนาะไลเดนดาเซียนอาที่รีวิวในวันนี้ แล้วก็ มังกรบีม โอเค ก็ใช้ได้อยู่ มา ถ้าอย่างนั้นก็ พูดคุยกันจบแล้วนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้อ่ะผมอาจจะไม่ได้พูดเร็วสักหน่อยแล้วกัน เพราะว่า <laughs> กำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะพูดยังไงต่อ โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าอย่างนั้นก็ไว้เจอกัน บาย ขอไปนอนต่อห้านาทีนะ เดี๋ยวผมขอสลีปอีกสักห้านาที <laughs> โอเค ฝันดีทุกคน